สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปปังปายแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่ครับ ปังปายแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่ตั้งอยู่ที่อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่กลางขุนเขาของอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นเลย เข้าไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกินกันบ้างในคาเฟ่นี้ ผมมาที่นี่ครับ ผมก็อยากจะกินเค้กกับกาแฟ ผมก็มาสั่งที่เคาน์เตอร์เลย ที่นี่มีให้เลือกหลายอย่างทั้งเค้ก กาแฟ และก็ขนมต่างๆนะครับ ผมได้มาแล้ววันนี้จะกินเค้กแอลมอนด์กับกาแฟ กับบรรยากาศขุนเขาแห่งนี้เลยที่นี่บรรยากาศดีมาก ตอนเช้าอากาศเย็นมากเลยครับ อนาคตเขาจะทำที่นี่เป็นแคมปิ้งครับ ใครสายแคมปิ้งแวะมาเวียงสะก็เชิญมาที่นี่ได้เลยนะครับ ปันปายแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่ โอ้บรรยากาศตอนเช้านี่หนาวจริงๆเลยนอกจากกาแฟขนมแล้ว เรายังมีชาบูด้วยนะครับ สำหรับคนที่สายชาบูก็อย่าพลาดเลยนะครับ ตกเย็นที่นี่ก็จะมีชาบูให้เป็นชุดๆเลยนะครับ ไปหาทานกันได้ กับบรรยากาศตอนเย็นตรงระเบียงนี้เลยครับ ไม่ร้อนรับรอง ได้ชมวิวและอิ่มกับชาบูด้วยนะครับ
Wow.
แวะมาเที่ยวอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ก็อย่าลืมมาแวะที่ปันปายแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่นะครับ ไม่ไกลจากถนนใหญ่ ห้า นาทีก็ถึงแล้วนะครับ คุณจะได้พบกับบรรยากาศที่สวยงามของขุนเขาแบบนี้ และมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย และก็อย่าลืมมาอุดหนุนชาบูกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ น้องแผ่นดินก็ลาไปก่อนกับภาพสวยๆกับที่นี่นะครับ ปันปายแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่บ๊ายบายครับ